พี่ดอม
พอมันเสียงอ่านก่อน
ก็เลย คิดว่า เราเจอเรื่องราวหนักกว่านี้ยังผ่านมาได้เลย เรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บ
เกิดเป็นชายแต่ใจก็เกิดเป็นหญิง
เมื่อวาน
ตัวน้อยก็
งานที่ เมืองนอกเข้าเยอะมาก งานเมืองนอกเข้าเยอะมาก พี่ดอม เบส ปักหมุดแน่ปักหมุดขายตัวแน่ ปักเองเลยอยู่นั้นเลยไม่ต้องมา
เป็นแค่แบบลมมรสุม
ปักหมุดปักหมุด business
เอาเปรี้ยงเลย
FC เขาจะได้ซื้อตั๋วเนี่ยเขาถามซื้อตั๋วเยอะเลยนี่ ประสาทขึ้นมา2 วันประสาทขึ้น2 วันพี่น้อง
ค่ะ
ประสาทคือสมอง2 มือ
ระวังนะคะ โอเค
ย่ามประสาทขึ้นเนี่ยโจนบ่อยากได้อยากมีเลยพี่น้องบ่อยากได้ยังประสาทขึ้น
พร้อมไหม
ผมบอกแล้วมาไพ่สิแบกกำลังใจแม่น้องน้อยตาแม่น้องโตเกียวไปให้เพื่อนโลดแห้งดีให้เพื่อนได้กำลังใจเนี่ยให้เพื่อนมีสติสตางค์เนี่ยให้เพื่อนได้งุบแน่ เพราะหยังล่ะ เขาด่ากันเพื่อประเทศด่าด่าไส้ใครก็ไม่ได้ดีใจเด้ ใครไม่ได้ดีใจเด้ที่คนด่ากันแบบนี้ แต่ว่าข่อยมีความสุขดีในการที่แบบว่า ทัวร์ไปลงแม่น้องไอตะทัวร์ไปลงแม่น้องโตเกียวข่อยไม่ความสุขสิไม่มีความสุขแต่มันห้ามไม่ได้ชีวิตเขา ชีวิตเขา มันไม่ชีวิตเรา มันคนละชีวิตแล้ว ถูกไหม ข่อยคือแต่น้ำลูกข่อยเด้พูดข่อยบ่คือเด้ แต่เรื่องนี้เขาจะบอกเขาไปเลยบอกเกี่ยวกับข่อยเพราะว่าทุกอย่างมันจบไปแล้วมันปีหนึ่งแล้วจะมาหาเบา ลำลีลำไล่เขาบอกเอา อย่ามาลำลีลำไล่เขาบอก ซึ่งถ้ามีคนเยื่นย่อสรรเสริญนั่งข่อยดีใจน้ำ แต่เขามีแต่คนด่านั่งข่อยหามบ่ได้ ข่อยการเสียใจอยู่ที่มีเหตุการณ์แบบนี้ข่อยก็เสียใจอยู่ แต่ จะให้ฉันไปโทรหา70 ล้านคนหรือว่า อันนี้60 ล้านคนเรื่องอะไรฉันทำไม่ได้เพราะไม่มีความสามารถตรงนั้นได้แล้วมันไม่ใช่เรื่องของฉันเพราะเราคนเป็นคนอื่นแล้ว เป็นคนอื่นแล้ว ลูกเข้าแค่2 คน แค่นั้นผู้อื่นคือผู้อื่นบริเกียวเข้าแล้ว คนละตับคนละปีคนละตับคนละบีคนละปอดแล้ว อย่างเดียวที่คือเราคือลูกเราสองเท่านั้น เรื่องอื่นไม่เอาเข้าสมองเลย ว่าเอาเข้าสมองมันโนฉันไปหาเงินหาคำเหมือนออก ก็มีดราม่าอยู่นู่นดราม่าไปถึงฉันถึงต่างประเทศฉันกลับมาก็จะมาดราม่ารัดทางฉันอีกโอ้ใช่ไหม จากนี้ไปบวชสัก2 เดือน วัดใดดี วัดป่า จะว่าข่อยมวนตีคนด่ากันจะว่าข่อยมวนจะว่าข่อยได้เฮ้เฮ้เฮ้ตี มันบ่มวนในคนด่ากันแต่มันห้ามไม่ได้ เพราะคนด่ากันมันขึ้นอยู่กับ ตัวคุณเอง คนด่ากันมันขึ้นอยู่กับตัวของคุณเอง ว่าสงสารลูกดิจ้าทะเลาะเบาะแว้งกัน ผู้ใดทะเลาะเบาะแว้งกันเจ้าไปเบิ่งดูข่อยไม่ได้ไปทะเลาะเบาะแว้งกับผู้ใดเลย เจ้าต้องไปเบิ่งดีๆจริงแค่นั้นนะ แล้วต้องดูว่าทำไมค่อยถึงไปข้างหน้ารุ่งเรือง ไปใส่มาใส่กับปังปุริเห็นอย่างกับจะเรื่องรุ่งเรื่องเพราะเฮาเห็นให้เฮารุ่งเรื่อง ถ้าเฮาเห็นให้เฮาทุกข์เบิดปี เห็นให้เฮาดูบ่ดีกับบ่ดีเบิดปี ทุกวันนี้อย่ามาว่าเถอะลูกผู้หญิงผู้ชาย แต่ผู้หญิงผู้ชายสมมติเนี่ยผูกข้อตายเบิด ใครไม่เป็นใครเนี่ยใครผูกข้อตายจะโดดเลยใครรับแบกรับอย่างเนี้ยถูกไหม ถ้าจะว่าแค่เรื่องลูกผู้หญิงลูกผู้ชายไม่เกี่ยว ถ้าเป็นคนอื่นเป็นฉันเนี่ยผูกคอตายแล้วบอกเลยผูกคอตายเลยเพราะอะไร ปัญหาเยอะมาก ค่าจ่ายเดือนหนึ่งหลายๆล้านมาก ดูแลแบกรับ คนข้างหลังกี่ชีวิตพนักงานกี่ชีวิต ถ้าล้มมาคือล้มเป็นโดมิโนถูกไหมพนักงานในระบบพนักงานระบบเงินเดือนเนี่ยเกือบ15คนและพนักงานที่รับเงินรายวันหรือไม่ใช่รายเดือนเนี่ย ทั้งหมดที่กินเงินกับเราอยู่ที่นี่มันเกือบ40กว่าชีวิต ซึ่งถ้าตัวเราล้มหมดทั้งเป็นโดมิโนนะครับซึ่งบอกเลยว่า ตัวนี้สำคัญมาก แต่มันไม่มีทางล้มเพราะอะไรเพราะเราเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตตัวเองเขาอยากเลิศมันก็เลิศเขาเห็นมันดีมันก็ดี อย่าไปหาไม่ได้อยากสร้างศัตรูกับใครนะบอกไว้ก่อนย้ำจุดยืนชัดเจนว่าไม่อยากสร้างศัตรูกับใครและไม่เคยคิดและไม่เคยมีศัตรูกับใครและไม่เคยสร้าง เรื่องให้ใครไปด่าใคร ถ้าเขาด่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเขา แต่ถ้าผมอยากด่ามันเกินทนผมด่าเอง ไปไล่สุดเลย ไปนั่งขึ้นเลยช่องข่อยเลยเขาก็ต้องไปยืมมือผู้ไหนด่า แต่วันนี้ข่าววันนี้ออกไปก็ ยอมรับว่าผมก็เสียหายเยอะมากอยู่แต่ผมมองว่าของแท้ไงคือของแท้ ของแท้คือของแท้ล่ะพี่น้อง ให้เจ้าเบิ้งเอา สู้มือนี่ข่อยก็ยุ่งมาแม่เนี่ย ข่อยบอกซื้อมือนี่ไปหาตะพยโนดแค่นั้นล่ะพูดพ้นไปเลย ประวัติศาสตร์ สู้มือนี่ไปหาตะพยโนด กินเหล้าพยโนดอ่ะสบายใจดี นอกนั้นก็ บาย เพราะไม่อยากยุ่งกับใคร จริง FC สงสัยอย่างอยู่บอ FC ซื้อบัตรไป ซื้อบัตรกลุ่มปิดยังจ้า แต่จะให้ผมมาแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นแก้ไม่ได้เพราะปัญหาไม่ได้เกิดจากค่อยหาเงินมวลแล้วครับบ่ได้มีปัญหาบ่มีเวลามาแก้ไขอะไรเลย ตอนนี้กำลังหาเงินสนุก งานเข้ารัวๆอเมริกาก็จะได้ไป งานคอนเสิร์ตโตเกียวอเมริกาก็จะได้ไปยุโรปนี่แทบ สแกนดิเนเวียนี่ไปแล้ว 50% ยุโรปไปแล้ว 50% นะครับซึ่ง ฟิลิปปินส์อะไรไต้หวันอีกเยอะมาก โมร็อกโก โกกิเข้ามาเหรอ เพราะคุณผู้ฟัง จ้าโกกีว่า ไลฟ์สดอยู่ โอเคไหมล่ะ เอาเหรอ โอเคพิมพ์มา ฟังจบแล้วซื้อบัตรจารักเขาจบ พาไปดูการติดตั้งระบบแสงสีเสียงนะครับ เมื่ออยู่พี่น้องในใจคนนี้ในใจคนนี้ ในใจนี่คือเหนื่อยใจมากเหนื่อยใจแล้วก็ บอกตรงว่า ลำบากใจในหลายๆเรื่องแต่ว่าเราก็ นับ1 2 1 ถึง 10แล้วก็เริ่มใหม่ฮึบฮึบแป๊บเดียว คอยบอกแล้วมามันห้ามไพ่บ่ได้ดอก